อาจารย์มานพแถลงมหกรรมกัญชารักษาโรค วอนรัฐเสรีสามปีก่อนมีพระราชบัญญัติบังคับใช้ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ห้องประชุมโรงแรมเพวาลักชัวรีเซอร์วิสเรสซิเดนซ์สมุทรปราการ นายนันประเสริฐรัตนสิริโชคหรืออาจารย์มานพสมุทรปราการ ดร.อานนท์สุทน หรืออาจารย์ยักษ์ผู้อำนวยการศูนย์สาธิตแม่โจ้เกษตรศิลป์ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมกัญชาสมุทรปราการที่มีกำหนดจัดขึ้นที่โกดังถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ โดยนายนันประเสริฐรัตนสิริโชคหรืออาจารย์มนพได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงกัญชาหลังมีการปลดล็อกอยากให้ชาวบ้านนำไปทำใช้กันเองอย่างเสรีไม่อยากให้นายทุนนำเอาไปใช้หาผลประโยชน์อยากขอให้มีการปลูกกัญชาเสรีสามปีเสียก่อนเพื่อช่วยรักษาคนป่วยแล้วค่อยตั้งกฎกติกาประชาชนจะได้เข้าถึงกัญชาอย่างแท้จริง ภายในงานยังมีการแจกต้นกล้ากัญชาจากเมล็ดกัญชาสอนวิธีปลูกวิธีรักษาโรคด้วยกัญชามหกรรมคอนเสิร์ตอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดทั้งงาน มีวิทยากรมาให้ความรู้เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีชื่อเสียงในการนำกัญชาไปใช้ประโยชน์รักษาโรคได้ ด้านดอกเตอร์อานนท์สุทนได้กล่าวว่าการรักษาโรคต่างๆอย่างเช่นโรคมะเร็งมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากแต่หากนำเอากัญชามาใช้ทำให้ต้นทุนการรักษานั้นตามชาวบ้านสามารถเข้าถึงได้จึงอยากเรียกร้องให้ทางภาครัฐควรให้โอกาสเกษตรกรชาวบ้านเข้าถึงกัญชาในขณะนี้ยังไม่มีกฎหมายพระราชบัญญัติบังคับจึงขอให้หน่วยงานรัฐปล่อยเสรี สองถึงสาม ปีก่อนแล้วค่อยออกพระราชบัญญัติกฎหมายบังคับเพื่อให้แพทย์แผนไทยชาวบ้านได้มีโอกาสนำกัญชาไปรักษาโรคต่างๆให้หายก่อนโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า แล้วค่อยออกพระราชบัญญัติมาควบคุม News ยี่สิบสี่ เดี่ยวคงศิลป์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน